สวัสดีค่ะ มาทำเมนูส้มผักกาดกันค่ะ เตรียมผักกาดพันธุ์พื้นเมือง ข้าวเหนียว เกลือ นำผักกาดมาทำให้พร้อมในกะละมังค่ะ ใช้มีดหั่นให้ละเอียดเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เกลือ ใส่ข้าวเหนียวลงไปนะคะ ข้าวเหนียวเนี่ยเราใส่เพื่อให้ผักกาดเนี่ยมันดองออกมาแล้วก็มีรสชาติที่เปรี้ยวขึ้นนะคะ ขย้ำให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็หมักดองไว้นะคะ หรือว่าตากแดดไว้ประมาณ 1 คืนนะ แล้วก็ในครกจะมีพริกขี้หนู งาดำ ถั่วลิสง เกลือนะคะ ซึ่งพริกขี้หนู งาดำ ถั่วลิสงเนี่ยเราต้องมาคั่วให้มันหอมก่อนนะ แล้วก็มะเขือเปราะกับขิงซอยให้เป็นแว่นๆค่ะ ขิงเนี่ยเราจะนำมาใส่ในครกกับวัตถุดิบเมื่อกี้นะ ส่วนมะเขือเปราะเนี่ยก็จะนำมาใส่ในผักกาดที่เราดองไว้นะคะ ตำวัตถุดิบให้ละเอียดหลังจากนั้นก็มาคลุกให้เข้ากันนะคะ แบบนี้เลย เมนูนี้ถือว่าจะรู้จักกันในคนภาคเหนือเท่านั้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ